สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ROO ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับข้อมูล Monster Mini Boss MVP นะครับของ patch Comodo กันนะครับ เพราะว่า patch Comodo เนี่ยต้องบอกว่าเป็น patch ที่มาต่อจากเมืองอัลเดบารันนั่นเองนะครับ วันนี้เลยมาทำข้อมูลตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับได้เตรียมตัวเตรียมการ์ดเพื่อที่จะไปล่ามอนใหม่ๆ หรือว่าเตรียมข้อมูลว่าเฮ้ยการ์ดใน patch หน้าเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างให้เราไปเผา blessing หาการ์ดอะไรแบบนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ โอเคครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เข้า global มาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของข้อมูลตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อมูลของพวก monster ล้วนๆเลยนะครับ อาจจะยังไม่ได้พาไปดูในจุดฟาร์มแจ่มๆนะครับผมนอกจากนี้นะครับที่ผมรีบมาทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะครับเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยเร่งเลเวลโลกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับถ้าตัวเมืองโคโมโดเนี่ยจะมาในเร็วๆนี้นั่นเองครับอ่ะโอเคครับเรามาเริ่มกันที่ monster ตัวแรกเลยนะครับก็คือเจ้าแครปนะครับเจ้าแครปเนี่ยก็จะเป็น monster ธาตุน้ำขนาดเล็กเผ่าปลานั่นเองครับเลเวลเพียงแค่ 106 ครับเลือดอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านต้นๆนะครับก็ฟาร์มง่ายนะครับฟาร์มสะดวกการ์ดของเขานะครับก็จะเป็นการ์ดอาวุธที่เพิ่มค่า heal นั่นเองครับใบนี้ใส่ใบเดียวปุ๊บเพิ่ม heal 5% เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะดันค่า heal จากการ Awake เพิ่มเติมได้อีกนะครับเหมาะสำหรับอาชีพอย่าง Priest Bard Dancer ที่อาจจะยังไม่มีงบมากพอที่จะเล่นการ์ดม่วงนั่นเองครับก็ใส่เจ้าการ์ดแครปเพิ่มเรื่องของการ healing ได้ครับนอกจากนี้นะครับเจ้าปูเนี่ยก็ยังจะมีการ drop ของตุ๊กตานะครับตุ๊กตาปูนะครับซึ่งตุ๊กตาปูเนี่ยเราจะสามารถเอาไปทำเจ้าหมวกปูตัวนี้ได้ครับโดยใช้ตุ๊กตา 730 ตัวครับนี่เป็นหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับตัวถัดมาเลยนะครับผมก็จะเป็นแอสเตอร์นะครับหรือว่าปลาดาวนั่นเองครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นธาตุดินนะครับขนาดเล็กเผ่าปลาครับเลือดอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านต้นๆเช่นเดียวกันครับก็จะเป็นการ์ดอาวุธที่ตี monster ธาตุดินนะครับแรงขึ้น 10% นั่นเองครับ Awake ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการ drop ตุ๊กตาเหมือนกันครับเอาไว้ทำหมวกปลาดาวฮะนี่ครับผมหมวกปลาดาวนะครับนี่เป็นปลาดาวแปะหัวแบบนี้เลยนะครับจะใช้ทั้งหมด 730 ตัวเช่นเดียวกันนะครับตัวต่อมาเลยครับก็คือเจ้า Mobster ครับ Mobster จะอยู่ที่เลเวล 113 นะครับเป็นไร้ธาตุนะครับกึ่งมนุษย์นะครับผมแล้วก็ขนาดกลางนั่นเองครับเลือดจะเริ่มสูงหน่อยประมาณ2 ล้าน 3 นะครับมีค่า Def MDef ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยเป็นการ์ดอาวุธนะครับผมที่เพิ่ม Critical Damage นะครับ 7% นั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดสวมใส่โดยอาชีพโจรนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบกิโยตินหรือเป็น Rogue หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เพิ่มค่า cri อีก 4 หน่วยด้วยนะครับผมแล้วก็ Awake เนี่ยก็จะมีทั้งเพิ่ม cri แล้วก็เพิ่ม Critical Damage เลยนะครับมีเพิ่ม 2 อย่างนะแต่ผมมองว่ามันเป็นการ์ดอาวุธที่ อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการ์ดอาวุธก็จะใส่ไปพวก Hydra เหมืองอะไรอย่างเงี้ยจบกว่านะครับผม ก็อาจจะเป็นกรณีที่ขาดค่า cri จริงๆใช้ได้นะครับสำหรับสายโจรนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง monster ทั่วไปก่อนเนาะตัว mini boss ขอข้ามไปก่อนนะก็คือเจ้า Shellfish นะครับ Shellfish เนี่ยจะมีเลเวลอยู่ที่ 115 นะครับเป็นธาตุน้ำขนาดเล็กเผ่าปลาครับเลือดอยู่ที่ 1 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับการ์ดก็เป็นการ์ดอาวุธอีกแล้วนะครับแต่เป็นการ์ดม่วงครับที่เพิ่ม INT 5นะครับแล้วก็ MATK เนี่ย 10% ครับผมแล้วก็ Awake ขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่ม INT อีกแล้วก็เพิ่ม MATK อีกรวมๆแล้วเนี่ยได้ INT 10 MATK 15 นะครับการ์ดนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเหมาะกับอาชีพ Priest ที่เป็นสาย heal เนาะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงบในการทำการ์ดโยกเยก mini boss ใหญ่เนี่ยก็สามารถใช้ตัว Shellfish เนี่ย มาแทนได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่มเยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ drop ตุ๊กตาของ Shellfish ด้วยนะครับตุ๊กตาตัวนี้นะครับก็เอามาทำหมวกหอยได้ครับนี่ฮะหมวกหอยใช้730นะครับใส่ให้ดูเลยป๊าบนี่ฮะ เป็นแบบหอยโผล่มาจากหัวเลยนะครับแปลกๆนิดนึงนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเจ้าเมดูซ่าครับเมดูซ่าก็จะเลเวลอยู่ที่116นะครับเป็นไร้ธาตุขนาดกลางนะครับเผ่า demon นะครับเลือดจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน2นะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดโล่ครับการ์ดโล่เนี่ยก็จะบวก max เลือด 5% นะครับแล้วก็จะโดน damage จากเผ่า demon เนี่ยเบาลงครับตรงนี้patch Eng ไม่ได้แปลไว้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ 10% ครับผมแล้วก็ Awake ก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็กันตัว demon อีก 5% นั่นเองครับก็เป็นการ์ดโล่เนาะต่อมานะครับก็คือการ์ดไส้เดือนดินนะผมเรียกแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นธาตุดินขนาดเล็กแล้วก็เผ่าสัตว์ดุร้ายหรือว่าเผ่า brute นั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ 1 ล้านต้นๆเช่นเดียวกันนะครับเป็นการ์ดอาวุธที่มีการบวก P damage นะครับ 12% นะฮะอันนี้เป็นการ์ดม่วงด้วยนะแล้วก็ Awake เนี่ยก็จะเพิ่มไปได้อีก 6% นะรวมๆกันก็เป็น 18% ครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะฮะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Stellatic Golem นั่นเองครับเลเวลอยู่ที่ 117 ครับเป็นไร้ธาตุขนาดใหญ่เผ่า Formless ครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีเลือดประมาณ2ล้าน3ครับผมแล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยเป็นการ์ดเกราะนะครับที่เพิ่ม max เลือดได้นะครับแล้วก็ได้เรื่องของการต้าน stun เนี่ยอยู่ที่ 20% นะแล้วถ้า Awake 1ดาวเนี่ยก็จะต้าน stun เพิ่มอีก 10% ครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดที่อาจจะเอาไว้ใช้ combo กับพวกออฟแมวต่างๆที่กันสถานะได้นะครับต่อมาก็คือ Furious Hydra หรือว่า Hydra แดงครับ ตัวนี้จะมีเลเวลอยู่ที่ 117 นะครับผมธาตุพิษ ขนาดกลางเผ่าปลานะครับ ตัวนี้นะครับจะมีเลือดอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆอีกแล้วนะครับ แต่ว่าการ์ดของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ดเดิมนะครับ เป็นการ์ดของพีโนมิน่าที่กัน Formless นั่นเองครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับ ต่อมาก็คือเจ้าเมกาลิตนะครับ เมกาลิตเนี่ยจะเลเวลอยู่ที่ 118 ครับ เป็นไร้ธาตุขนาดใหญ่ Formless นะครับ เลือดจะอยู่ที่2ล้าน5เลยนะครับ การ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดรองเท้านะครับที่มีการบวก M damage reduction นะครับ 4%เนาะ ถ้าเกิดว่าอัพขั้นไปก็จะเพิ่มในเรื่องของ M damage reduction ขึ้นไปอีกนะครับ อีก 2%เป็น 6%นะ ส่วนตัวก็คิดว่า ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเจ้านกขาเป๋นะครับหรือว่าแลกเกอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นธาตุลมขนาดเล็กนะครับ เผ่า Brute นะเลือด 1 ล้านต้นๆอีกแล้วนะครับ การ์ดรองเท้าครับที่เพิ่ม AG 2 แล้วก็ C Def 5 หน่วยครับผมถ้า awake ไปเนี่ยรวมๆแล้ว C Def จะเพิ่มได้ถึง 10 หน่วยนะ อันนี้ผมมองว่าอาจจะใช้ได้ในบางสถานการณ์นะครับสำหรับการ์ดใบนี้ที่patch class 3เนี่ยค่าคีจะค่อนข้างมีผลต่อ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแลกเกอร์อาจจะเอามาเป็นการ์ดที่แก้ทางหรือว่าป้องกันในส่วนของ cri ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือเจ้ากรูฟครับก็จะเป็นตัวจิ้งจกนะฮะเลเวล 120 นะตัวนี้ก็จะเป็นธาตุดินขนาดกลางเผ่า Brute นะครับเลือดก็จะอยู่ที่ล้านต้นๆ เหมือนเดิมนะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยแอบดูดีนะครับ เป็นการ์ดประดับนะครับที่เพิ่ม damage ของ skill ไร้ธาตุครับ ใครที่กะจะไปเล่น ranger สายหมา หรือว่าใครยังอยู่ในสายของ Monk อาชูราสไตล์นะครับ ก็สามารถที่จะลองหยิบการ์ดใบนี้มาใช้ได้ครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดประดับที่เพิ่มไร้ธาตุได้ และ awake ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้อีกประมาณ 1.5%รวมเป็น 4.5%ครับผม และตัวสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ยอดฮิตมากๆในการเก็บเลเวลนะครับ เพราะว่าให้ EXP เยอะด้วยนะครับ แล้วก็เลเวลสูงสุดใน patch Comodo แล้วนะครับ ก็คือเจ้า Alligator นะครับ มีเลเวลอยู่ที่ 121 นั่นเองครับ ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับ ขนาดกลางแล้วก็เผ่า Brute นั่นเองครับ เลือดจะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน4ครับ แล้วก็การ์ดของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดผ้าคลุมนะครับที่จะกัน damage ระยะไกลนะครับ 7%นั่นเองครับ ถ้า awake ขึ้นไปได้เนี่ยก็จะกันเพิ่มอีก 3.5% นะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ drop ตุ๊กตาของ Alligator ด้วย เอาไว้ทำหมวกเข้นะครับจะมีหมวกเข้ตัวนี้นะครับใช้ 730 ตัวนะครับนี่ครับเป็นหมวกเข้แบบนี้เลยนะครับน่ารักน่ารักนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการฟาร์ม EXP มากๆนะ ใครที่กะว่า patch หน้าฉันจะต้อง EXP ไวไปทำระบบนู่นระบบนี่นะครับ ก็เตรียมพวกการ์ดเหมืองกับการ์ดกอบบินอะไรอย่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับมาในส่วนของ mini boss กันบ้างนะครับ mini boss ตัวแรกก็คือ Mobster Leader นะครับตัวนี้จะมีเลเวลอยู่ที่ 114 นั่นเองครับเป็นไร้ธาตุขนาดกลางเผ่ากึ่งมนุษย์นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีการ drop การ์ดอาวุธนะครับที่เพิ่ม Critical Damage 15 นะครับแล้วก็เวลาโจมตีกายภาพนะครับมีโอกาส 5%นะครับที่จะออก skill Rage level 5 นั่นเองครับแล้วถ้า Awake ได้ก็จะเพิ่ม cri dam แล้วก็เพิ่มโอกาสในการออกนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีแฟชั่นด้วยนะครับเป็น blueprint ของ Rogue นะครับผมที่เป็นส่วนหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมีการเพิ่ม all stat นะครับเพิ่ม cri นะครับแต่ว่าจะมีเอฟเฟกต์พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราโดน damage เนี่ยมีโอกาสที่จะทำ damage เพิ่มขึ้น 10%ครับแต่ว่าตัวเราก็จะโดน damage แรงขึ้น 10%เช่นเดียวกันนะครับเป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองครับ ต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Furious Static Golem นะครับตัวนี้จะเป็นธาตุดินขนาดใหญ่เผ่า Formless นะครับผมซึ่งการ์ดของเขาเนี่ยจะเป็นการ์ดหมวกที่เพิ่มค่า VIT แล้วก็ P Damage Reduction เนี่ย 5% เนาะ Awake ก็จะได้ VIT กับ P Damage Reduction เพิ่มเติมไปอีกนะครับแล้วก็จะมีหมวกภูเขาไฟครับผมนี่ Lava Headgear นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เมื่อเราโดน damage นะครับมีโอกาส 5% นะครับที่จะลด damage ลง 5% นะครับลด damage ที่ได้รับนะลง 5% นะครับเป็นเวลา 3 วิแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 10 วินั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นหมวก mini boss หัวภูเขาไฟแบบนี้เลยนะครับมาถึงตัวสุดท้ายของ mini boss นะครับก็คือ Queen Medusa ครับ Queen Medusa จะอยู่ที่ 117 นะครับแล้วก็ธาตุน้ำขนาดใหญ่เผ่า demon ครับผมการ์ดของเขาเนี่ยค่อนข้างดูดีครับก็จะบวก max เลือดนะครับ 3% นะครับแล้วก็ลด damage จากเผ่า demon ด้วยนะครับแล้วก็จะต้านสถานะตัว Petrify ตัวนี้ก็คือต้านสถานะพวกล็อกขาทั้งหลายนะครับเป็นการ์ดเกราะที่ผมว่ามองว่าดูดีเหมือนกันนะครับเอาไว้แก้ทางได้ในสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ Awake ก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็กัน demon เพิ่มเติมนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวนี้ครับผมนี่ใส่เลยครับเป็นหมวกเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำ damage ต่อบอสได้ 3% แล้วก็กันในเรื่องของ Petrify ได้อีก 15% นะครับตรงนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือ3 mini boss นะครับที่จะเข้ามาใน patch Comodo นะครับต่อมานะครับก็คือ MVP MVP ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับตัวแรกก็คือเจ้ากังขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุดินนะครับขนาดใหญ่เผ่า demon นั่นเองครับตัวนี้นะครับการ์ดเกราะนะครับจะลด def นะครับแล้วก็ M def เนี่ยอย่างละ 60% นะครับแต่ว่าจะเพิ่มเลือดให้ 100% แทนครับถ้าปลดล็อกเนี่ย def กับ M def จะลดแค่ 40% ครับผมแต่ถ้า Awake ไปได้นะครับจะเพิ่มเลือดได้สูงสุดอีก 20% เลยครับผมอันนี้ก็สำหรับสุลต่านนะครับนอกจากนี้นะครับเจ้ากังขาเนี่ยก็จะเป็นบอสที่สายเวททั้งหลายเนี่ยจะต้องไปตีกันนะครับเพราะว่าจะมีพวกหัวใจนะครับของสายเวทเลเวล105มีตัวเข็มกลัดนะครับเลเวล105ถุงมือเลเวล105ที่เป็นของสายเวททั้งหมดเลยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวกังขาเนี่ยมันจะ drop ประดับของ115ด้วยนะครับต้องบอกงี้ว่ามันจะ drop 105กับ115ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเวทอาจจะต้องไปแปะไว้ก่อนนะครับหาประดับ105ที่ตัวกังขาก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Mutant Dragon นะครับเลเวล122นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะครับขนาดใหญ่เผ่ามังกรครับผม และการ์ดที่ drop เนี่ยก็จะเป็นการ์ดอาวุธนะครับที่บวก damage skill ธาตุไฟเนี่ย 15% นะครับแล้วก็เวลาเราโจมตีเนี่ยมีโอกาส 20% นะครับที่จะร่าย skill Fireball นะครับเลเวล10นะแต่ว่าจะมี cooldown อยู่ที่ 2 วินะครับ ซึ่งตรงนี้ Fireball เนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหาย 280% นะครับผมเป็นธาตุไฟเวทเนาะแล้วก็สามารถโดนได้สูงสุดเนี่ย10 ตัวนะครับเป็น skill ของสาย mage นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราปลดล็อกมาปุ๊บเนี่ย จาก Fireball เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Dragon Breath ฮะ Dragon Breath ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ skill พ่นไฟของ Rune Knight นะครับแต่เป็น skill พ่นของ Mutant Dragon นะครับซึ่งมันก็เหมือน Fireball นั่นแหละนะครับแต่ว่าความแรงเนี่ยจะแรงขึ้นเป็น 400% นะครับแล้วก็ยังมีโอกาส 50% ที่จะ stun เป้าหมายครับแต่ว่า cooldown ก็ 2 วิเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่านที่แบบเฮ้ยอยู่เซิร์ฟไหนที่มันสามารถประมูล Mutant Dragon จนทำเลเวล15 ได้มันจะทำให้ไม่มี cooldown นะครับถ้าใครทำเลเวล15 ได้ผมมองว่าการ์ดนี้อาจจะโกงมากๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำให้ stun ได้รัวๆด้วยนะครับแล้วโอกาสติด 20% เนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะถ้าใส่กับอาชีพที่เป็นอาชีพตีเร็วๆนั่นเองครับส่วน Mutant Dragon เนี่ยก็จะเป็นบอสที่เราสายกายภาพทั้งหลายเนี่ยจะต้องไปแปะกันนะครับเพราะว่าจะมีถุงมือนะครับของสายกายภาพนะครับมีหัวใจของสายกายภาพนะครับแล้วก็เข็มกลัดของสายกายภาพนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ drop ประดับ 115 เช่นเดียวกันครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะครับของตัว Monster นะครับ Mini Boss MVP Boss นะครับของเมืองโคโมโดนั่นเองครับผมเพื่อนๆชอบการ์ดใบไหนบ้างนะครับหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่อาจจะยังสงสัยหรือว่าอยากจะเสริมความคิดเห็นเข้าไปบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว ROO นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ